ไปดูควันหลงสงกรานต์ที่เรณูนครเมื่อวานนี้นครพนม เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเรณูนครกับปภ ต้องเข้าไปช่วยชาวบ้าน หญิงอายุสามสิบปี ออกมาเล่นสงกรานต์ตกท่อ
อืม
ขาตกลงไปในท่อคอนกรีตแล้วติดอยู่แบบนี้
แล้วใช้เวลานานพอสมควรเลยนะคะ นับชั่วโมงอะค่ะ กว่าจะช่วยเหลือออกมาได้ ทางเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยต้องเอาอุปกรณ์เครื่องมือทั้งค้อนปอน ทั้งอะไรต่างๆ ไปทุบฝาท่อคอนกรีตแบบนี้
อืม
ที่สุด
นี่ โอ้โหเป็นสงกรานต์ที่ไม่สนุกเลยสงกรานต์ตกท่อเนี่ย
อืม
และกว่าจะกู้ขาได้นะ
เป็นชั่วโมงนะคะ
นี่ดูเถอะ โอ้โห เห็นแล้วมีความหวาดเสียว เอามาเตือนกันอีกแล้วแหละสงกรานต์ไม่ได้ดูท่าดูทางถนนพื้นมันเปียกพรวดเข้าไปนั่นน่ะ
โอ้
อันนี้อันนี้ก็ไม่เปียกแล้วเนี่ยอันนี้ต้องโทษท่อไม่ได้โทษน้ำ โอ้โหเธอบอกว่ายังไง
เจ้าตัวยอมรับนะคะ ว่าตอนที่กำลังเล่นสงกรานต์อยู่เดินมาถึงจุดเกิดเหตุตรงนี้ค่ะ ริมถนนหน้าปั๊มน้ำมันในเขตเทศบาลตำบลเรนูนี่แหละ มันเป็นร่องระบายน้ำฝาท่อคือยอมรับว่าตัวเองไม่ทันระวัง ขาพลาดเหยียบตกลงไปอะค่ะ
นี่ โอ้โห ปลอดภัยนะ และถ้าเกิดรักษาได้มาเล่นสงกรานต์กันต่อ ไม่เป็นไรนั่นนั่นนั่นเสียวไหม
อืม
โอ้โห แล้วพี่ทุบนี่ พี่แม่นยำมากเลยนะ ผมหวาดเสียวมากเลย ท่านผู้ชมร่วมจัดรายการกับผมขณะนี้ดูภาพการทุบดูต่อไปสิ ดูภาพนี้
มีเสื้อยืดกรรมกรข่าวสามนะคะ มอบให้คุณผู้ชม ห้า ท่านค่ะ ส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งข่าวบอกกล่าวแสดงความคิดเห็น อย่าลืมวงเล็บว่าแฟนข่าวนะคะ
อย่าลืมวงเล็บว่าแฟนข่าวนะครับตูชอมัดแจ้งข่าวบอกเราไม่รู้ว่าตื่นกันหรือยัง ตื่นแล้วต้องมาติดตามข่าวสารนะ โอ้โห โอ้ อ่ะท่านผู้ชม